ล้นเกล้าเผ่าไทย ศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขออภิวาท เบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝนจะโลมพื้นหล้า ถึงว่าป่าดง พึกไปพงทรงสู้ดันด้น ถึงกายมองมน แดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรอง ผุดพองดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นคนมิ่ง พักพิงยามทุกข์ภัยมี ชาวไทยเห็นห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยี แต่ฝ่าธุลีขอพลีชีพแทน มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรอง ผุดพองดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นคนมิ่ง พักพิงยามทุกข์ภัยมี ชาวไทยเห็นห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยี แต่ฝ่าธุลีขอพลีชีพแทน